สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสุภูสุขคนครับ ช่วงเย็นๆครับ วันนี้ผมมีภารกิจอยู่นานไม่ได้ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนมีงานนอกครับพี่น้อง งานอิเล็กโทรนงานด่วนงานพี่งานน้อง งานพี่น้องกันนี่ละเพิ่นจ้างไป เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นก็เลยแจกข้าวต่อเลย งานด่วนโทรมาวังเว้นนี่ละก็เลยสิได้มีภารกิจไปมวนเพิ่นสวัสดีครับพี่เล็กโอ้ยผมบังหันเราก็เลยสิออกไปทางนอกเลยพี่น้องผมควักเอิ้นไว้เก็บบ่ทันว่ะแต่ว่า
เก็บ
อ๋อเก็บขอบด้านนอก นี่พี่น้อง
สีเก็บอะไรแล้วก็เคลือบแล้วนะคะ
สีอืมอ๋องานเคลือบเคลือบอ๋อเคลือบออกมาแล้วมันจะเป็นสีนี่มาเหลื่อมๆมงๆ
มันถ้าเด็กขึ้นเงามาไหนเพราะว่ามื้อนี้มันบ่แดด
อืม ครับนี่นี่แต่ว่าก็ตามมุมกล้องก็เหลื่อมๆเล็กน้อยอยู่ดอก
มื้อนี้คือมัดมือ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นคือเปิดเพลงแห้งแต่ว่า
นั่นปะล่ะ
ยังออกไปทางพุ่นดีกว่า
เคลือบแล้วบางส่วนน่ะเขาอยู่แล้ว
อืมอืม
มื้อก็สิเอาชุดมาเฮ็ดเล่าให้เพิ่น
อืมอ่ะพี่
จ้ะแต่ว่าท่านได้
ด้านข้างเก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อย
ท่านได้เรียบร้อยไหมมันฝนตกไหมค่ะมื้อนี้อาจารย์
อืมคือว่าแล้วอ่ะพวกเหมาพวกเราเป๋าเนี่ยไล่ใหญ่กว่าเฮามาเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
คือว่าฮอดนั่นพุ่นจ้ะอันนี้น้องเพิ่นก็เขาตัดเย็บแล้วค่ะ
ครับอืมอืมบางส่วนเพิ่นเข้าแล้ว แต่ก็ถ่ายบ่ได้เบิด <laughs> ถ่ายเบิ่งบ่ได้หมด
น้องกำลังสิกินข้าวเขาแล้วเนาะเยี่ยมเลยทีนะคะ
อืมอืมพี่น้อง
ส่วนทางนี้ก็เล่น
สิไปงานนอกแม่
อันนี้ก็ฉาบค่ะ
เดี๋ยวๆครับกำลังเล่งฉาบอยู่สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเป็นไดซีด้าน
ที่ด้านครับผม
พี่น้องว่าจังได้ก็บ่แล้วว่าซั่นเป็นไดพี่น้องแล้วบ่บาดนี้โอ้บ่แล้วเออเหลือฟ้าหนึง <laughs> ว่าสิว่าแล้วบ่บาดนี้แล้วบ่ว่าสิว่าเออเหลือฟ้าหนึง
เดี๋ยวฟานนะครับ
อืม
ที่เพิ่นติงมายังคือเชื่อมก่อน
เออนี่ล่ะนี่ล่ะเอาเอาพี่เล็กตอบคำถาม
มันก็สามารถ ค่ะคือมันก็สามารถเอาออกได้คือกันบ่แม่นว่าเฮ็ดถาวรไว้มันเป็นค่ะกล่องบ่ได้ฝังจ้ะ
อืม อืม
ก็คือฉาบได้คือเก่าค่ะ
ครับเอา
ค่ะเพิ่นติงมาว่ายังเฮ็ดก่อนบางที่เฮาสิเอาสร้างไฟเข้ามาดูเพิ่นก็
ครับแมน คือว่าละ
เฮาก็เฮ็ดหน้างานอื่นนำอันนี้ก็เฮาก็เฮ็ดบล็อกไว้ซื่อยามมันก็ดึงแกะออกได้คือกันค่ะเฮาก็นั่นค่ะ
เอา เอาพี่เล็กตอบคำถามเลยเนาะ
ยามมันก็สิค่าออกมาอยู่นี่ล่ะเฮาก็สิฉาบ
ครับได้อ๋อเขาเขาเอาลบได้เนาะ
ยามนั้นเฮาก็ประกอบใหม่ แม่นค่ะเฮาก็ประกอบใหม่
ครับนี่เด้อพี่น้องตอบคำถามจริง ๆ แล้วพี่เล็กตอบไปแล้วล่ะรอบหนึ่งแต่ว่าผู้เพิ่นบ่ทันได้เบิ่งในคลิปเนาะ
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นงงนะคะว่าเป็นหยังคือฉาบก่อนบางที่งานเฮาเข้ามาแล้วเฮาสิว่าเออมื้อหลังจั่งมาเฮ็ดมันก็เสียเวลาเนาะเสียเวลาเฮานำ
เออ ครับคือว่าช่างไฟเพิ่นมามือเดียวคือจบเลยเนาะแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะจบเลย
อืม
ค่ะ
ก็บ่อยากเอื้อนเพิ่นเข้ามาหลายเทื่อเนาะมันขยักขย่อน
ค่ะ แม่นค่ะเฮาสิบ่เฮ็ดงานแบบว่ายืดเยื้อคือมื้อนี้เฮาเฮ็ดตรงนี้จุดนี้คือเวลามื้อหนึ่งก็คือมื้อหนึ่งค่ะ
อืมอืม
คือเฮาสิบ่ว่าเฮ็ดมื้ออื่นเนี่ยอีกนำเด้อสิบ่มีค่ะ
ครับ
สำหรับบ่รู้ว่าสำหรับคนอื่นบ่แต่สำหรับพี่อะคือเฮ็ดมื้อเดียวคือว่างานหน้างานส่ำนี้ควรสิมื้อเดียว
ครับ
ค่ะอันไหนที่พอเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปก่อนค่ะ
อืม
มันมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องยากค่ะเพราะว่ามันสามารถถอดออกได้
อืมเป็นเรื่องเล็กๆเนาะ
ค่ะ
ถอดออกปุ๊บแล้วก็ฉาบ
ค่ะเพราะว่าเราทำตัวเกาะไว้เฉยมือสิออกมาทั้งพวงนี่แหละค่ะยามมาถอดค่ะ
อืมอืมอืมให้เพิ่นได้เบิ่ง
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องตอบคำถามเลยคำถามที่พี่น้องคอมเมนต์มาสามารถถอดออกมาได้ลบได้ในการฉาบบ่ใช่ปัญหาเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
เนี่ยสร้างเรายังบ่เป็นปัญหาเลยเนาะครับเนาะผู้ฉาบเนี่ย
ครับผมมือ
ครับบ่เนาะ
มือฉาบอย่างเดียวเหมือนครับผม
อืมบ่เรื่องเรื่องว่าเพิ่นว่าไอ้บล็อกไฟนะ
โอ้
มันลบได้
ลบได้ครับลบได้ครับ
บ่เป็นปัญหาเพราะว่า
เราเฮาสามารถเฮ็ดทำได้บัดนี้มันมีไฟ
ครับผม
นี่ล่ะพี่น้องคือเพิ่นอยากให้มีไฟทีมไฟเพิ่นก็
แล้ว ระวังเด้อระวัง
ครับครับทีมไฟมามือเดียวปุ๊บแล้วจบเลย
ค่ะ
บัดนี้เฮ็ดโอได้เด้บัดนี้งานเร่งเดี๋ยวเด็กบัดได้ก็ได้เพราะแดงแล้วว่าสิอยู่ไว้เที่ยงคืนพุ่นน่ะมื้อเนี่ย
ค่ะอยู่ได้จักหมอลำอยู่ได้ยามจักโมงเพิ่นก็อยู่ฮอดส่ำหมอลำกลับพุ่นล่ะค่ะ
นั่นน่ะ อืม ครับนี่นี่คือตอบคำถามแบบชัดเจนเลยพี่น้องละเอียดยิบ
ค่ะ เร่งค่ะน่าจะเดี๋ยวอันสิได้ของมาอยู่แล้วค่ะ
อืม
งานครัวก่อนก่อนนั่นเพิ่นสิซ้อมใหญ่ดอกค่ะ
อีกด้านหนึ่งบ่แดงจะเอาให้มันแล้วเลยบ่มื้อนี้
บ่
บ่บ่บ่อย่าเสือ
บ่ค่ะ
กรรมกรไม่ไหวครับกรรมกรตอบได้เลยครับผม
ข้าวคักได้ดอก
จักแล้วแล้วตอบเนาะว่าสองทุ่มแล้วแน่นอนระวังสิเนาะ
กรรมกร
โอ้ผมถือความซื่อเด้ผมถือความซื่อบ่วางไหนผมวางสั่นเด้
กรรมกรไม่ไหวครับกรรมกรไม่ไหว
โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเอาแก้ข่าวพี่น้องก็ย้อนย้อนให้แน่มันเมื่อย
แก้ข่าวครับแก้ข่าวเลย เนี่ยย้อนย้อนเนี่ย
เห็นบ่กล้ามขึ้นแล้วเนี่ยปั่นอยู่บัดมือบัดเว้นเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง
ครับ ครับ
เฮ็ดผู้เดียวมันบ่แม่นของคอยเด้ขึ้นลงขึ้นลง
ย้อนย้อนในกันเนี่ย
อืมอ่าย้อนย้อนเอาบ่มีปัญหามื้ออื่นก็แล้วซั่นมื้ออื่นบ่เกินเครื่องมือก็แล้วล่ะวะอีกฝาเดียวนึงไหม
ครับเครื่องมือครับ
อืม
แล้วมือ
อืมโอเคเอาย้อนย้อนให้ย้อนย้อนให้บ่เป็นหยัง
เออต้องถามกรรมกรนะว่ากรรมกรไหวไหม
อืมเว้าหลายบ่ได้พี่น้องผู้จัดการใหญ่บ่ไหว <laughs> สร้างไหวอยู่แต่ผู้จัดการใหญ่สร้างแล้วพอแล้วพอแล้วเดึกแล้วค่ำแล้วอืมอ่ะคุยหน้างาน
ย้อนว่าเว้ากับอาจารย์ไว้ได้จังเอาฮอดได้ฮอดสามขาอยู่เนี่ยสิเอาให้แล้วมันบ่แล้วอยู่เด้
<laughs> ย่าน ย่านพี่น้องจมดิ
เออญาติพี่น้องจมให้
เออเอาหน้างานห้องน้ำเล็ก
ดูให้พี่หน่อยเด้อวันนี้พี่เปิดไว้ก่อน ค่ะ ห้องน้ำก็แยกไว้หมดแล้วค่ะ มื้ออื่นก็สินั่นละเขาเทแล้วเพราะว่าสร้างกะอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยว่ามื้อนี้บ่ได้เข้ามื้ออื่นสิเข้านะคะ นี่ค่ะ
อืม
ไฟกะเชื่อมให้เรียบร้อยเบิ่งไหมคะ ติดให้เรียบร้อยหมด
อืม อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืม อืม
เฮาบ่ได้ผูกคือจังเพิ่นอาจสิคนละทีมกับเฮาเนาะส่วนของเฮาสิคันเฮาใส่ของนี่เฮาสิใส่กามปูแบบนี้
อืม ก็คือหนีบไว้ซื่อเนาะแต่แบบเป็นไอ้
แม่นค่ะหนีไปบ่บ่ต้องไปล็อกอ่าเขาเอิ้นหยังอะตัวเชือกนั่นน่ะค่ะ อันนี้เฮาหนีบหนีบไว้ค่ะ
อืม แก้ไขง่ายเนาะ ง่ายแต่การเซอร์วิส
พี่ก็เอิ้นอีหยังล่ะหนวดกุ้งอะนะ
อืม
เนาะพี่เอิ้นหนวดกุ้งแล้วบ่รู้ว่าเดินจังไดพี่สิหนวดกุ้งมันใส่แล้วมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่ก็ใส่
อืม
ค่ะตัวกามปูหนีบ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 ให้มัน
ครับครับ อืมห้องน้ำหน้างานห้องน้ำสิได้เข้ามื้อใดพี่
เอ่อว่ามื้ออื่นนี่แหละค่ะ
มื้ออื่นได้เข้าอยู่แม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
อืมๆเพราะว่าพี่น้องก็คือว่าเนาะคอมเมนต์เรื่องห้องน้ำคือบ่เฮ็ดห้องน้ำก่อนหยังจั่งซี้นะ
ว่าห้องน้ำอยู่หั้นเพิ่นก็พอใช้อยู่เพราะว่าตอนนี้ทันได้เข้ามาหลายก็เลยว่าเพิ่นอยากเอาครัวมาไว้พี้นำเพราะว่ามันมันรกว่าง่ายซะ
อืมๆแม่นครับแม่นหกมันหกแม่นอยู่
มันรกคือเทิงเต็นท์เทิงอยู่เทิงกินมันอยู่นำกันจั่งซี้แหมค่ะ
ครับครับ
เพิ่นก็เลยว่าถ้างั้นบ่ขอครัวก่อนนั่นล่ะตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดพอเฮ็ดครัวแล้วก็อยากได้ครัวบัดนี้
อืม ครับ
<laughs> ส่วนส่วนอ่าโรงชุดน่ะส่งงานเรียบร้อยค่ะ
อ๋อส่งแล้วแม่นบ่ผ่านตรวจแล้ว
แม่น ค่ะบ่ค่ะเหลือแต่เพิ่นมาตรวจแต่ว่าส่งไปแล้วล่ะเพิ่นว่าไม่เป็นไร
อ๋อ ส่งผู้ใดมาตรวจส่งซ้อ
ส่งใส่ซอค่ะ
ซ้อซ้อมาเบิ่งเองแล้วแม่นบ่ครับ
ยังได้มาค่ะแต่ว่าส่งเป็นรูปเป็นหยังให้เลาเพราะว่าเลา
อ๋อเดี๋ยว
เชื่อใจเราอยู่แล้วเนาะ
อ๋อส่งงานเบื้องต้นเนาะส่งงานเป็นรูปรูปแบบของเอกสารไปก่อน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าส่งเพิ่นเพิ่นก็ยุ่งเนาะช่วงนี้พี่ก็ส่งว่าเพราะว่าน้องเพิ่นก็เข้าแล้วจั่งซี้แหมค่ะก็เลยต้องส่งเพราะว่าเราต้องส่งไปเลยเดะเพราะว่าถ้าเข้าแล้วคันสิว่าเอาคือรกคือหยังจั่งซี้แหมค่ะเราก็ต้องส่งงานตอนที่มันเรียบร้อยก่อนค่ะ
อืม ครับครับครับ อืม อ๋อครับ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 อ๋อครับครับแม่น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 
ค่ะเก็บสีเก็บรายละเอียดค่ะ
อืมอ่าโอเคครับสำหรับอัปเดตหน้างานวันนี้นะครับหน้างานก่อสร้างขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณครับ